ฮัลโหลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่ เหมือนโดยมิได้นัดหมายเลย feel แบบเนี้ย
แปลกๆ
ครับคือเขาให้ผมมาอะไรสักอย่าง
อันนี้ช่วงท้ายแล้วกันครับ
จุดธูป
น่าจะเป็น
เลข3ตัว เก็บไว้ก่อนแล้วกันครับ ไม่หรือว่าจุดเลย
เป็นตอนท้ายไงเดี๋ยวทุกคนโฟกัสกับหวยหมด
ไปตอน ได้ครับ โอเควางไว้ก่อน
วางไว้ก่อน โอ้มากันเยอะจังครับ
ครับผม คิดถึง
อันนี้คือ มีแฟนกันไหมครับเนี่ย
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีเราอยู่มีเราอยู่ เราคือหยิ่นวอร์นะ
อ่า
ได้หนึ่งพันลายแล้วตายไปก่อน
ครับ เอาไงครับ ร้อนไหมครับ ไว้เดี๋ยวผมเป็นแฟนให้ไหมครับ
พอแล้วล่ะพอละอันตราย
อ๋อพอแล้ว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  ครับผม ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่วันนี้มาให้กำลังใจกันครับ โอเค เดินลงมาหน่อย ไฟมันส่อง
ไม่ใช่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 
นี่คือหลอกเหรอ
อันนี้คือโดนหลอกล่อ
อันนี้ผมโดนหลอกแล้วเหรอ
โดนหลอกล่อนะฮะ
อันนี้ของจริงเขาบอกว่าของจริงไฟมันส่อง
ของจริงของจริง นั่น
ผมอยู่ไหนได้บ้างครับ
อยู่ในใจ อยู่ในใจได้ไหม อยู่ในใจพี่ยิน อุ้ย
อันนี้เสื้อคู่ไหมครับอันนี้ใช่เสื้อคู่
กางเกง รองเท้า หรือแม้กระทั่งถุงเท้า
ว้าว เฮ้ย นี่
ผมเข้าใจแฟนๆนะครับ เพราะว่าเขาพยายามอย่างหนัก จนมันฝังเข้าไปใน DNA แล้วนะ
วาเลนไทน์ไปไหนบ้างครับมีใครมีแฟนไปไหน
ใช่หรือเปล่าหายินวอลเสร็จไปไหนต่อเปล่า
ไปเนี่ย
อ๋อร้านเบียร์ตรงนี้
เนี่ย ไปไหม
ไปไหมด้วย
เลี้ยง
ผมกลัวนักร้องก็จะกลัวเราเลย
เลี้ยงด้วยเลี้ยงด้วย
อันนี้คือ My Life ใช่ไหม
น่าจะใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม ครับถ้าเกิดไม่มีแฟนต่อนะนั้นเราก็ ไป ไม่ก็อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันก่อนนะไม่งั้นเราแบบว่าเริ่มจากตรงไหนก่อนดี
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
อ๋อลานเบียร์ครับ เริ่มเลยดีกว่าอย่ากลัวเสียเวลา รอเล่นนะฮะเดี๋ยวไล่ไปเดี๋ยวไล่ไป
ได้ครับ
อ่า
ไม่มีใครอยากให้เรา โอ้ยผมคิด
ความรัก กูจะตายไปสาว
อ้าว
มาครับ
โอเคโอเค
มี
อันดับแรกเรามาแจกคุกกี้กันก่อนดีกว่า
ครับผม อ๋อแบ่งกันใช่ไหมครับ
แต่ด้วยจำนวนมันอาจจะ ไม่ครบทุกท่านนะ
จะถึงไหมอ่ะ
เราแบ่งกันได้ไหมถือว่าเราก็ได้กันทุกคนได้ไหม
ได้ครับ ส่งต่อกันไปเลยครับโอ้ยขอโทษนะครับ
ไม่มีการจิกหัวกัน
ไม่มีทำร้ายร่างกายกัน ครับผม คนละชิ้นนะฮะคนละชิ้นหรือไม่ก็ฉีกแบ่งกันก็ได้มันน่าจะมีนี่หมูหัวใจอะไรอย่างเงี้ย
นี่อย่างน้อยแบ่งกันนะฮะ
ก็หักแบ่งกันได้ครับดูว่าอาจจะได้ไม่ครบนะครับ ได้ครับ นี่ครับส่งกันไปด้านหลังเลยนะฮะเพราะว่ามันลึกมากนะแขน ร่างกายครับ
โยนเหรอ โปรยทานเหรอ โปรยทานเหรอโปรยทานเลย โยนเลย โยนเลย ไม่อยากโยน น้องไม่อยากโยน ไม่โยน น้องไม่โยนหรอก น้องไม่กล้าโยน
ส่งต่อส่งต่อ
ครับ หมดจะได้ไม่หมดนะครับ แต่ทบกันไหมครับ
ส่งต่ออีกเหรอพอแล้วคนละมุกคนละมุก
งั้นไม่ทบก็ได้
หนูหนูหนูกลับบ้านได้เลย
มาเรามาเซลฟี่กันไหม
มาเลยดีกว่า
ครับ
เพราะว่าใจแต่ละคนนะอยู่ที่นู่นกันหมดแล้วจริงๆก็ได้แล้วคือใจพร้อม
อยู่ที่นี่
มาเรามาถ่าย
ถ่ายกันก่อนครับมามีโทร
นี่เครื่องผมแล้วกัน
ได้ครับ
เดี๋ยวเราไปเริ่มจาก ตรงไหน
ตรงโน้นเขาบอก
ตรงโน้นไปจุกกันสองคนไปจุกกัน ออกแล้วออกแล้ว ออก
อันโน้น
อันนี้ฝั่งนี้ออกค้อนอันนี้ออกอะไร เนี่ยเราจะเอาแต่ชนะ เรา อะไรนะ ชนะเริ่มก่อนเอาไง ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ เห็นแน่นอนฮะ
ผมบ้างเหรอครับขอโทษนะ
มาแล้วฮะไป ไป
ได้ค่ะ แค่ถ่ายรูปเองนะ
เฮ้ยเขาร้องเพลงหากิน เอาร้องมา
ไม่สนใจ แอบมองดูเธอไกลๆอย่างนี้ต่อไป
ไป
แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้ ก็พอแล้วไม่มีเงื่อนไขใดๆในความหวังดีแค่ได้ชอบเธออยู่ตอนนี้ โชคชะตาดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบกับเธอ
ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง
คลิปกี่นาทีเนี่ยคลิปกี่นาที
ประมาณ15ละ
โอเคบ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณครับ
เห็นเลยเห็นทุกคนแน่นอน บ๊ายบายนะครับทุกท่าน
บ๊ายบายครับ เห็นคนใส่ชุดนักเรียนแล้วมีแบบหัวใจอะไรเงี้ย
เฮ้ย อ๋อเขาจะเอาหวยเขาจะเอาหวย เราก็บอกลาก่อนแล้วเราจุดทิ้งไว้
อันนี้ติดเองป่ะครับสติ๊กเกอร์เนี่ย ผมมีประสบการณ์ตอนเรียนไงติดเอง
กลับบ้านกินข้าวกลับบ้านปลอดภัยนะครับ
ครับเดี๋ยวจุดอันนี้ก่อนนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเรามาเอาโชคดีกัน
สรุปเป็นประทัด
โอ้ จุดตรงนั้นไฟลุกหรือเปล่า หรอมันต้องจุดที่ยาก แล้วถ้ามันพึบนี่ไฟลั่นเลยปะ ไม่เป็นไรก็หารกันหมดเนี่ย
อ๋อมันเป็นที่
ออกแล้วเหรอ เลขที่ออก
อ๋อ ฝากไว้หน่อยได้ไหมครับ นี่ไหมทูบแบบ
เอาวางเลยวางเลย แล้วเดี๋ยวพี่ๆเขามาดูกันเองนะฮะ
ดูกันเองนะครับ ดูกันเองนะครับ
ไม่รอด้วยกันเหรอคะ
วางตรงข้างหน้า
รอดูก่อนไหม
ก็ได้ ใบไม้แห้ง
เอ๊ะวาง
อ๋อไม่ได้ไปกิน ถ้าพลิกมันจะ
ไม่รอด้วยกันเหรอ
ยอดพี่ไปเป่าช่วยด้วยเป่าช่วยนะแป๊บ
แล้วกูร้อนอยู่อย่างเงี้ยเหงื่อ มึงไปเป่าธูป
ติดครัวเลย
เหงื่อกูโซกเลย ไปเป่าธูป
นี่เรียบร้อยนะฮะทุกท่าน
เรียบร้อย
นะ ให้โชคให้ร่ำให้รวยนะครับ
ครับ ก็สวัสดีวันตรุษจีนแล้วก็วาเลนไทน์ควบกันเลยครับ
สวัสดีวันปีใหม่ด้วยครับ
ครับวัน
Happy Birthday ด้วยครับอาจจะเกิด
โอ้โห
รวบ
เรียนจบก็ยินดีด้วยนะครับ
สุขสันต์
ตั้งใจเป็นกำลังใจให้ครับ สำหรับใครแต่งงานมียินดีด้วยครับ
ครบนี้ครบแน่นอนบ๊ายบายนะครับ